สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายจิตมาเที่ยวก็ได้พี่น้องค่ะเนาะ หรือว่ามาทำงานก็มาได้เด้อค่ะเด้อ ใส่ได้ทั้งสองอย่างเนาะ มารับงานพี่น้องค่ะ รับงานจ็อบแม่ครัวเด้อค่ะเด้อ อยู่บ้านพักตากอากาศพี่น้องค่ะเนาะ นี่ จะถ่ายเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้สิชุดทำงานอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่ แม่ครัว ชุดแม่ครัวค่ะพี่น้องค่ะ นี่มีเอี้ยมอยู่นี่ค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ อยู่ตรงนี้เด้อพี่น้องค่ะเนาะ ของประเทศนอร์เวย์พี่น้องค่ะเนาะ เขาจะมีคอนเสิร์ตกัน 7 วันพี่น้องค่ะเนาะ นี่ คนก็สิประมาณ 200-300 คนเด้อค่ะเด้อ รับงานแม่ครัวค่ะพี่น้องค่ะเนาะ นี่ค่ะ เขาจะมาเปิดคอนเสิร์ตกันอยู่นี่เด้อค่ะเด้อ ก็จะมาเฮ็ดบุฟเฟ่ต์ บุฟเฟ่ต์อาหารไทยเด้อพี่น้องค่ะเนาะ บุฟเฟ่ต์อาหารไทยและอาหารฝรั่งพี่น้องค่ะเนาะ จะมาเป็นแม่ครัวอยู่ตรงนี้เด้อพี่น้องค่ะ คอนเสิร์ตซัมเมอร์พี่น้องค่ะ ของฝรั่งเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง เขาก็จะมีรถมาจอดอยู่นี่พี่น้องค่ะเนาะ รถ เขาเอิ้นว่ารถบ้านนะพี่น้องค่ะเนาะ นี่ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง สำหรับคนบ่ขี่รถบ้านเด้อพี่น้องค่ะ เพิ่นก็มีบ้านพักตากอากาศหรือว่าห้องเช่าให้เช่าเด้อพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ห้าหกห้อง นี่ค่ะ ตรงภูเขาเนาะ ในบริเวณนี้พี่น้องค่ะ นั่น ครัวอยู่ในหั้นพี่น้องค่ะ ข้อยก็สิเฮ็ดครัวในหั้นเด้อพี่น้องค่ะเด้อ ก็สิเฮ็ดบุฟเฟ่ต์พี่น้องค่ะเนาะ อาหารบุฟเฟ่ต์ฝรั่งกับอาหารบุฟเฟ่ต์ไทยพี่น้องค่ะเนาะ เพราะมันมีคนไทยมานำ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ บ้านพักตากอากาศเด้อพี่น้องค่ะ เพิ่นจะจัดงานคอนเสิร์ตของฝรั่งเนาะ คอนเสิร์ตซัมเมอร์พี่น้องค่ะเนาะ คนก็สิไปประมาณ 100 200 300 พุ้นละพี่น้องค่ะเนาะ อันนี้ก็บ่คือบ่ทันได้คอนเฟิร์มเด้อพี่น้องค่ะว่ามาเท่าไหร่ แต่ว่าที่คือคอนเฟิร์มมาแล้ว 100 เด้อพี่น้องค่ะเนาะ สำหรับวันนี้ที่ข้อยเฮ็ดคลิปนะพี่น้องค่ะ 100 เด้อพี่น้องค่ะเนาะ แต่เขาจะเริ่มคอนเสิร์ตกันวันเสาร์พี่น้องค่ะเนาะ ถึงวันเสาร์คงจะคอนเฟิร์มมาหลายคนเนาะค่ะเนาะ คือตอนนี้คือคอนเฟิร์มเป็น 100 แล้วพี่น้องนั่น ถ้าสมมติว่ามาทางเรือเนาะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็สิขี่เรือมาเด้อพี่น้องค่ะ มีท่าจอดเรือเด้อพี่น้องค่ะ นั่นๆ ท่าจอดเรือ มันก็สิมีซาวน่าพี่น้องค่ะ นั่น อันนี้น้อยต้องมองอยู่นะพี่น้องค่ะ นั่นมีซาวน่าด้วยเด้อ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งพี่น้องค่ะเนาะ นี่ท่าจอดเรือพี่น้องค่ะ ถ้าสมมติว่าขี่เรือมาเด้อพี่น้องค่ะ นี่เพิ่นก็จะมีท่าจอดเรือให้เนาะ ผู้คนก็สามารถทางเรือพี่น้องค่ะ ถ้ามาทางเรือ มันก็แล้วแต่คนมักพี่น้องค่ะ ถ้ามาทางรถทางเรือคือแล้วแต่ คือพูดง่ายเขาจัดคอนเสิร์ตบริเวณนี้เด้อพี่น้องค่ะ ข้อยมีหน้าที่เป็นแม่ครัวพี่น้องค่ะเนาะ เฮ็ดอาหารค่ะ วันนี้มารับงานค่ะพี่น้องค่ะ มาเฮ็ดงานเด้อพี่น้องค่ะ นี่ อันนั้นก็น้องซาวน่าพี่น้องค่ะเนาะ ข้อยเฮ็ดงานเสร็จแล้วข้อยก็ไปซาวน่าเล่นอยู่หั่นพี่น้องค่ะ นี่ รับงานเป็นแม่ครัวพี่น้องค่ะ นี่คอนเสิร์ตเขาจะมา อันอยู่นี่พี่น้องค่ะเนาะ เขาอยากกินอาหารไทยนะพี่น้องค่ะ ข้อยก็เลยมารับจ็อบอันนั้นให้เป็นเฮ็ดอาหารไทยพี่น้องค่ะ เป็นแม่ครัว นั่นพี่น้อง นี่เดี๋ยวได้ไปถ่ายห้องให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเนาะ นี่ นี่ นี่ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วมาสุดข่อยเด้อพี่น้องค่ะ นี่ข่อยออกมาจากครัวเด้อพี่น้องค่ะ นี่ เข้ามาถ่ายให้พวกเจ้าดูว่าอากาศมันดีขนาดใดนะพี่น้องค่ะเนาะ ข่อยออกมาจากครัว คือตอนนี้มันทันมีลูกค้ามานะพี่น้องค่ะ คือพูดง่ายวันเสาร์มันเป็นบุฟเฟ่ต์พี่น้องค่ะ เฮ็ดหลังให้แล้ว แต่เขาสิตักเอา เอาจานให้เขาเนาะพี่น้องค่ะเนาะ นี่ อันนั้นก็ห้องค่ะพี่น้องค่ะเนาะ นั่นๆๆๆ ห้อง เอาไปเฮ็ดบ้าน เอาไปเฮ็ดบ้านเถียงนาบ้านเฮาได้เด้อค่ะเด้อ มันเป็นอันห้องให้คนที่เข้ามาคอนเสิร์ตพี่น้องค่ะ ถ้าเขาบ่อยากอยู่บ้านรถจังซั่นเนาะพี่น้องค่ะเนาะ จังซี่นะ เขาก็สิ นี่ถ้าผู้ใดเขาเอารถมานำ เขาก็จะเอาบ้านรถมา เขาก็เอารถมาจอดนี่ มาทางรถนะพี่น้องค่ะเนาะ สมมุติว่าคนมาทางรถ ถ้าสมมุติว่าคนมาทางเรืออยู่ตรงนั้นนะพี่น้องค่ะ ท่าเรือเนาะ เขาก็มาอยู่บ้านค่ะพี่น้องค่ะเนาะ เขาก็จะคงจะมาเช่าบ้านอยู่นี่พี่น้องค่ะเนาะ เช่าห้องนะพี่น้องค่ะนี่ จะถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องค่ะเนาะ ถ่ายเบิ่งรอบๆเลยพี่น้องค่ะ นี่ถ่ายเบิ่ง อากาศหนาวด้วยพี่น้องค่ะ นี่ น้ำมูกไหลแล้วคือพี่น้องอากาศหนาวเนาะ นี่มันก็จะเป็นห้องเล็กๆจังซี่พี่น้องค่ะเนาะ นี่ มันก็จะเป็นห้องเล็กๆจังซี่เนาะ เขาจะมาคอนเสิร์ตกันนะพี่น้องค่ะ นี่ประมาณนี้ล่ะ นี่ นี่ มันก็จะมีอันนี้เฮ็ดให้เขากินนะพี่น้องค่ะ สมมุติเขาจะกินกาแฟเนาะ นี่ เตียงนอนก็จะมีสองอันประมาณนี้พี่น้องค่ะเนาะ <laughs> สำหรับคนที่เข้ามาคอนเสิร์ตแล้วเขากินเหล้าแล้วมันก็ขับรถบ่ได้เนาะ เขาก็ต้องนอนพี่น้องค่ะ นี่ สมมติเขามาเที่ยวมาคอนเสิร์ตเนาะ นี่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก็จะมีเตียงแบบบ้านเฮา เอาไปเฮ็ดเถียงนาบ้านเฮาได้เด้อพี่น้องค่ะนี่เนาะ เอาไปทำแบบว่าอันอยู่สวนน่ะ บ้านพักตากอากาศสวนน่ะ ประมาณนี้ได้ โอ้ย งามเด้อ เพิ่นจัดได้งามเด้อพี่น้องค่ะ นี่ประมาณนี้เนาะ อยากให้เบิ่งล่ะพี่น้องค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ เออ นี่ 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 มันก็จัดงามเบิ่งดอกไม้เพิ่น นี่เห็นบ่คะ เพิ่นก็จัดงามเด้ หม่องเพิ่นอยู่ เห็นบ่คะ ป๊าด ใครเป็นคนจัดเนี่ย คุณนาย คุณนายติ๋มจัดใช่ไหม ดอกไม้น่ะ
เออ ก็
ออกแบบใช่ไหม เออ นี่เห็นว่านี่ เออ สวยงามมาก มากมายพี่น้อง
มื้อนี้ยายจิตก็มาเฮ็ดงานเป็นมื้อที่สี่แล้วเด้อค่ะเด้อ สิมาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องค่ะ มื้อนี้แดดออกเนาะค่ะเนาะ หนึ่ง สอง สาม นี่แดดบ่ออกค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ที่ถ่ายให้เบิ่งนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ค่ะ มื้อที่สี่แล้วเด้อค่ะเด้อ มารับงานทำครัวค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแม่ครัวเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดเฟสอาหาร บุฟเฟ่ต์อาหารไทยกับฝรั่งพี่น้องค่ะ มื้อนี้แดดพี่น้องค่ะ ได้ถ่ายเบิ่งพี่น้องค่ะเนาะ ตรงเดิมนี่แหละค่ะพี่น้อง มื้อนี้ถ่ายบรรยากาศแดดๆให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ <coughs> นี่ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ มันก็สิน้ำก็สิไหลเขียวดีค่ะพี่น้องค่ะ น้ำสะอาดดีเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้แดดออกพี่น้องคะ มื้อนี้แดด อู้ย วิวงามเด้อค่ะเด้อ มันจะเป็นเขาล้อมรอบล่ะพี่น้องคะเนาะ <coughs> นี่ค่ะพี่น้องคะ อันนั้นสำหรับเรือที่เขามา ทางเรือที่เขามาดื่มนะพี่น้องคะเนาะ สำหรับคนที่พักค้างคืนเขาก็จะเอารถบ้านพี่น้องขาเนาะ รถบ้านมานี่พี่น้องขา มาจอดเนาะ วงรถบ้านประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง เขาล้อมรอบนะพี่น้องขาเนาะ นี่เขาล้อมรอบบ้านเนี่ย ไอ้หม่องเขาจัดงานนะพี่น้องขา อยู่หุบเขาเด้อค่ะเด้อ อยู่หุบเขา ถ้าสมมติคนเอารถส่วนตัวมาพี่น้องขา เขาก็จะเช่า hytte เนาะ หรือว่าเช่าบ้านพักตากอากาศเป็นห้องนะพี่น้องขา ห้องน้อยๆนะ เพราะว่าถ้ายามมื้อคืนเมาแล้วเขาก็จะได้นอนเลย เขาบ่ได้ขับรถนะค่ะพี่น้องขาเนาะ สำหรับคนที่เอารถส่วนตัว เพื่อเอารถบ้านมาเขาก็จะนอนในบ้านรถวงเขาเลยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แดดดีพี่น้องขาเนาะ อู้ น้ำใสมากเลยเด้อค่ะเด้อ ซ้ายขวาเป็นเขาเด้อพี่น้องขา ข้างหน้านี่เป็นน้ำ น้ำทะเล น้ำจืดเด้อพี่น้องขา น้ำฟาริสสิมาจากที่ตรงนี้พี่น้องขา ไหลลงไปฮอดลาวิกกันพี่น้องขาเนาะ ไหลไปนะพี่น้องขา น้ำดื่มนะพี่น้องขา น้ำจืดเนาะ นี่ประมาณนี้พี่น้องขาเนาะ ถ้าสมมติว่าหน้าหนาวเด้อพี่น้องขา เนี่ยภูเขาลูกนี้จังซี่เนาะพี่น้องขา ทั้งลูกนี่แหละค่ะ มันก็จะมีอันเหลี่ยมตาเด้อพี่น้องขานี่ มันก็สิเป็นหิมะพี่น้องขาเนาะ เป็นหิมะ เป็นน้ำแข็งเกาะขาวเต็มเบิดนี่แหละพี่น้องขาเนาะ นี่ ขาวเต็มเบิดนี่เนาะ พอหน้าซัมเมอร์พี่น้องขา น้ำแข็งก็สิละลายเนาะ หิมะละลาย ก็จะไหลลงมาพี่น้องขา ไหลลงมาตรงนี้พี่น้องขาเนาะ มันก็สิเป็นประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะพี่น้องขาเนาะ น้ำแข็งก็สิไหลลงมา น้ำแข็งจากภูเขาหน่วยนั่นก็สิไหลลงมาพี่น้องขาเนาะ ก็สิเป็นน้ำพี่น้องขา ก็สิไหลลงไปเลยเด้อค่ะเด้อ ถ้าแม่นหน้าหนาวเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งพี่น้องขานะ จะเป็นลานน้ำแข็ง แข็งเดินได้นะพี่น้องขาเนาะ มานี่แหละค่ะพี่น้องขา ข้างบนก็สิเป็นน้ำแข็งหิมะนั่นแหละพี่น้อง เออ เนาะ นี่พี่น้องขา นี่นะก็เข้าหน้าฮ้อนแล้วนะ น้ำแข็งมันก็ละลายแล้วพี่น้องขา นี่ เขาก็จะมาจัดงานคอนเสิร์ตอยู่นี่พี่น้องขา อันนั้นก็ซาวน่าเนาะพี่น้องขาเนาะ มานี่แหละค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อ นี่บริเวณเขาจะจัดเนาะ ก็เลยมาเป็นแม่ครัวพี่น้องขาเนาะ รับงานแม่ครัว ทำอาหารไทยบุฟเฟ่ต์ อาหารฝรั่งบุฟเฟ่ต์เนาะพี่น้องขา นั่น ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ บ้านพักตากอากาศพี่น้อง เนาะ ย่างให้เบิ่งเนาะพี่น้องขาเนาะ นั่น นั่น ย่างให้เบิ่งประมาณนี้แหละค่ะ ส่วนบริเวณรอบๆ พี่น้องขา มันก็จะเป็นทรายนิดหน่อยพี่น้องขาเนาะ เป็นน้ำจืดเด้อค่ะเด้อ น้ำจืดค่ะ ทรายนิดหน่อย เพื่อที่จะให้เด็กน้อยเขามาลอยว่ายน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ก็สิประมาณนี้แหละค่ะ ห้ามออกเกินบริเวณตรงนั้นพี่น้องขา นั่น ที่สัญลักษณ์ห่านสี เหลืองนะคะพี่น้องคะเนาะ นี่สำหรับเด็กนะคะ เด็กเล่นนะพี่น้องคะเนาะ ทรายบริเวณนี้แหละค่ะพี่น้องคะ ที่เขาจะจัดคอนเสิร์ตเนาะ นี่ค่ะ บ้านพักตากอากาศเนาะ เขาก็สิเช่าอยู่ ดื่ม เขาก็สินอน เขาก็สิบ่ได้กลับบ้านนะพี่น้องคะเนาะ สำหรับคนเอารถบ้านมา เขาก็จะนอนบนรถบ้านเขาเนาะ อันนี้สำหรับคนที่มีลูกพี่น้องคะ หรือเด็กๆ มาเนาะ ก็สิมีอ้อมบริเวณนี้แหละค่ะ มานี่เด้อค่ะเด้อ ค่ะ พี่น้องคะ ส่วนข้างบนก็สิเป็นบ้านคนเนาะพี่น้องคะ กับบ้านพักตากอากาศนี่แหละพี่น้องคะ ที่เขาอยู่แถวนี้นะคะพี่น้อง เขาก็มาดื่มมากินอาหารไทยที่เฮาเฮ็ดนี่แหละค่ะพี่น้องเนาะ นี่ เขาจะจัดงานพี่น้อง ข้อยเลยมารับจ็อบเป็นแม่ครัวทำไทย อาหารไทย บุฟเฟ่ต์ ฝรั่งบุฟเฟ่ต์เนาะพี่น้อง นี่บริเวณนี้เด้อค่ะเด้อ นี่ ส่วนคนที่เขาเอารถบ้านมาเขาก็อยู่เลยนั่น เห็นบ่ค่ะ นั่นลักษณะนี้แหละค่ะ หลายคันอยู่ ถ้ามื้อวันเสาร์นี่จะเต็มนี่เลยเด้อค่ะเด้อ นี่เต็มเลยเด้อนี่ เขาก็สั่งจองมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะเนาะ booking 100 กว่าคนแล้ว สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ก็สิประมาณ 200-300 คนเด้อพี่น้องค่ะเนาะ รับนะพี่น้อง ไฮ <laughs> โอ้ มาสาวัน โอเค แขกเพิ่นพี่น้องค่ะ มาจากสตาวันว่าซั่นเพิ่นว่า สตาวันก็แถวลาวิกหม่องข้อยอยู่ล่ะพี่น้องค่ะ มาไกลนะ จากไกลจากตรงนี้พี่น้องค่ะ ขับรถมา 2 ชั่วโมงครึ่งพี่น้องค่ะเนาะ เมื่อกี้แขกเพิ่นมาหิน บายบาย มาเว้านะพี่น้องค่ะ มาหินเส้นน่ะ นอนมาจากสตาวันว่าซั่น ข้อยก็มาจากลาวิกใกล้ๆ กันพี่น้องค่ะ เพิ่นจะขี่รถ นั่นน่ะพี่น้องค่ะ รถคันของเพิ่นนั่น นั่น สตาวันน่ะพี่น้องค่ะ นั่น นั่นล่ะค่ะเนาะ แถวลาวิกค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นมาไกลคือกัน เพิ่นจะมาคอนเสิร์ตนะพี่น้องค่ะ นี่ จะเต็มบริเวณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะเนาะ นี่ จั่งซั่นเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมื้อวันเสาร์เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใหม่อีกเนาะค่ะเนาะ วิวพี่น้องค่ะเนาะ วิวบ้านพักค่ะพี่น้องค่ะ กะสิติดทะเลน้ำจืดพี่น้องค่ะเนาะ สิบริเวณเด็กน้อยเล่นกะสินั่งเบิ่งแนมได้นะพี่น้องค่ะเนาะ ประมาณนี้ละ ผู้ใดมีลูกมีเต้าเขาก็จะมาเอาห้องประมาณนี้พี่น้องค่ะ นี่ ประมาณนี้แล้วค่ะเด้อ นี่ บางห้องก็ติดวิวทะเลน้ำจืดเด้อค่ะเด้อ น้ำจืดเด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นทะเลน้ำเค็มเด้อ นี่น้ำจืดพี่น้อง ก็จะวิวประมาณนี้เนาะ บางห้องพี่น้องค่ะ เบิ่งวิวจ้า เบิ่งวิวเด้อค่ะเด้อ วิวงามงาม พู้นค่ะ โอ้ย วิวงามคักงามเนี่ย ประเทศนอร์เวย์เขา โอ้ย สวยงามคัก อันนี้ขี่รถลงเขาเด้อค่ะเด้อ ขี่รถลงเขา โลดานแม่นบ่เนี่ย โลดานเนาะ เออ โลดาน ป๊าด อันนี้เขาทางนี้เด้อบัดนี้พี่น้อง เบิ่งทางหน้าเนาะ เพิ่นเบิ่งแต่มันขี่รถลงเขา ป๊าดงามบ่บ้านเขาพี่น้อง ความงามเนาะผลเขารอบล้อม เขารอบล้อมเฮาเลย โอ้อันบัดนี้ลงเขาบัดนี้ว่าหันขึ้นเขา อันนี้ลงเขาพี่น้องมาซอยกันเลย มันงามคักงามเนี่ยโอ้ย เย็นสบายอากาศ คักซ้ำนิวซีแลนด์พุ่นละว่าพี่น้องนี่บ้านเฮา บ้านนอร์เวย์เพิ่น นี่แหละค่ะเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ อันนี้น้ำตกเด้อน้ำตกนี่นั่งนี่ น้ำตกก็จะไหลลงมานี่ล่ะที่ลงไปหมองที่เขาสิจัดงานคอนเสิร์ตน่ะนั่นพี่น้องนี่ นี่เห็นบ่นี่ค่ะ นี่น้ำตกตัวนี้ละ ที่ไหลไปบ้านหมองอันเพิ่นสิเฮ็ดคอนเสิร์ตกันนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยกันแน่ มันงามขนาดใด เบิ่งแน่เบิ่งแน่ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยกันเบิ่งความงามซอยกัน ธรรมชาติคักธรรมชาติเนี่ย พูนบ่นแม่น้ำน่ะน้ำจืดเด้อค่ะเด้อน้ำฟาริดน้ำจืดน้ำที่ลงไปแม่น้ำฟาริดเฮากินนั่นล่ะ โอ้เดี๋ยวกัน โอ้ยวิวงามเด้อค่ะเด้อเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องเบิ่งวิวนำกันไปเรื่อยๆนี่ล่ะเนาะ นี่หม่องเพิ่นมาจัดคอนเสิร์ตนั่นล่ะค่ะน้ำตกมันก็สิไหลลงมานี่ สมทบกับภูเขาสองลูกนี่แหละค่ะพี่น้องภูเขาซ้อนกันสองลูกนี่ล่ะ คือว่าบ้านคือเมืองบ้านลับแลน่ะพี่น้องค่ะภูเขามันอยู่บ้านมันอยู่ตรงกลางระหว่างภูเขากับแม่น้ำเนาะนี่นี่นี่พระเจ้าเห็นบ่นี่ โอ้ยคักเนี่ย พูน่ะ เมืองสวรรค์กับบ่ปานนี่เด้เนี่ย ปานนะอยู่สวรรค์ว่ะพี่น้องเอ้ยภูเขาสองรอบสองลูกมาชนกันแล้วก็เป็นแม่น้ำอยู่ตรงกลาง เราบัดหมู่บ้านก็อยู่ตรงกลางบัดอยู่ตรงข้างนาบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่ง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 มือเจ้าเบิ่งซอยข่อยเนี่ย โอ้ย คันผู้ใดมานอร์เวย์ก็อย่าลืมมาเที่ยวตรงนี้เด้อพี่น้องขาโลดานเด้อ นี่ค่ะเป็นผุนผุนเมืองเมืองแน่ อยู่แบบนี้กันนี่แหละค่ะพี่น้อง มาเที่ยวเนาะ ครั้งหนึ่งก็ได้มาก็ดีเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะเนาะผู้ใดสิอยู่นอร์เวย์ก็เลย มาเที่ยว โรดานเด้อค่ะเด้อ นี่นี่พี่น้องค่ะ เอ้ยงามค่ะพูนเห็นบ่ผลต้นหนาเป็นน้ำแล้วนะ นั่นแหละภูเขาซ้ายขวาแล้วก็ข้างหน้าก็เป็น น้ำแม่น้ำไหลลงไป ฟาริสเห็นบ่เนี่ยค่ะพูนทะลุไปเมืองลาวิกเขาเลยเด้อค่ะเด้อพุ่น ลาวิกสาวันเนาะทะลุลงไปทั้งพุ่นเลยค่ะแกพุ่นละ เออ เห็นบ่ค่ะข้างหน้าภูเขาซ้ายขวาเขามีแม่น้ำโอ้ ทิวทัศน์เขาดีค่ะ เออ เห็นบ่โอ้ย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 เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบนภูเขาต้นหนาเธอเลยอยู่พุ่น โอ้คักเนี่ย คักคักคักพุ่นขึ้นขึ้นคักอยู่